กระเบื้องจานโบราณมีการขุดค้นพบมากมายหลายแห่งด้วยกันเช่น คูบัว จังหวัดราชบุรี อู่หินที่อำเภอพิมาย จังหวัดนครราชสีมา วัดไผ่ล้อม วัดพระปฐมเจดีย์ที่จังหวัดนครปฐม วัดเพชรพลี จังหวัดเพชรบุรี และตำบลท่าเรือ จังหวัดนครศรีธรรมราช พระราชกวีอ่ำธรรมทัตโตแห่งวัดโสมนัส ตลอดชีวิตท่านได้อุทิศทั้งแรงกายและแรงใจ ในการศึกษาเรื่องราวของกระเบื้องจานอย่างถ่องแท้ เมื่อเริ่มอ่าน อ่านได้ช้ามาก แต่มีอยู่แผ่นหนึ่งกล่าวถึงวัดเพชรพลีเมืองเพชรบุรีอันมีใจความว่า พระนางสิริงามตัวเทวีสุวรรณภูมิและน้องชายชื่อขอมทองเมืองเป็นผู้สร้างและได้ล้อธรรมจักรกวางหมอบ ท่านจึงให้คนนำมามอบให้กับวัดเพชรพลีเมื่อวันที่ 6 ธันวาคม พุทธศักราช 2507 ยังความปลาบปลื้มให้กับพระครูพิสิทธิ์ศิลปาคมเจ้าอาวาสวัดเพชรพลีในสมัยนั้น ในครั้งนั้นเองถือเป็นการแลกเปลี่ยนข้อมูลกันครั้งแรก วัดเพชรพลีหรือวัดเพชรพลี มีความสำคัญต่อประวัติยุคแรกของพุทธศาสนาในไทยตั้งอยู่ที่ตำบลท่าราบอำเภอเมืองจังหวัดเพชรบุรี เมื่อเข้ามาบริเวณด้านหน้าประตูทางเข้าจะเห็นเสาชิงช้าเชื่อกันว่าบริเวณเสาชิงช้านี้เป็นเขตเทวสถานในศาสนาพราหมณ์ โดยเป็นพื้นที่ที่มีการประกอบพิธีสำคัญในเมืองเพชรบุรีในสมัยโบราณ บริเวณพื้นที่ต่อจากเสาชิงช้าออกไปเคยมีโบราณสถานก่ออิฐชาวบ้านเรียกว่าโบสถ์พราหมณ์ปัจจุบันกำลังดำเนินการก่อสร้างขึ้นใหม่และมีหลักฐานที่ชี้ชัดในนิราศเมืองเพชรของสุนทรภู่ตอนหนึ่งมีความว่า เป็นถิ่นฐานบ้านพราหมณ์รามราชล้วนโคตรญาติย่ายายฝ่ายวงศาเทวสถานศาลสถิตอิศวราเสาชิงช้ายังเห็นเป็นสำคัญ ทั้งโบสถ์บ้านฐานที่ยังมีอยู่แต่ท่านผู้ยาติกานั้นอาสัน ถัดจากเสาชิงช้านั้นแลจะเห็นเจดีย์บรรจุพระบรมธาตุดั้งเดิมของวัดเพชรพลีคือพระสุวรรณเจดีย์ ซึ่งด้านหน้าทางขึ้นสู่พระสุวรรณเจดีย์จะพบบ่อน้ำเพชรหรือบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ และมีพระพุทธรูปนามว่าหลวงพ่อเพชรปางสมาธิประดิษฐานอยู่เหนือบ่อน้ำนั้น พระสุวรรณเจดีย์เป็นเจดีย์ก่ออิฐถือปูนขนาดกลางฐานสี่เหลี่ยมย่อมุมไม้12มีซุ้มทั้งสี่ด้านกับมีบันไดทางขึ้นสู่องค์เจดีย์ รอบองค์เจดีย์เป็นลานประทักษิณมีซุ้มศาลาเล็กๆทั้งสี่ทิศ รอบฐานองค์เจดีย์จะเป็นสระน้ำล้อมรอบองค์พระเจดีย์ ใช้สำหรับลอยกระทงในวันเพ็ญขึ้น15ค่ำเดือน12และถือเป็นต้นกำเนิดของประเพณีลอยกระทง ปัจจุบันเจ้าอาวาสกำลังฟื้นฟูประเพณีนี้ขึ้นมาใหม่ที่วัดเพชรพลีอีกครั้ง วชิรปราสาท มียอดเป็นพระเจดีย์ยอดสูงสุดคือยอดรัดเกล้า9ชั้น สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงสายพระสูตรยกยอดเมื่อวันอาทิตย์ที่13พฤษภาคมพุทธศักราช2522ซึ่งยอดรัดเกล้า9ชั้นยอดวชิรปราสาทชั้นยอดสูงสุดชื่อภวัคคยอดภพเป็นไตรรัตน์มีแก้วรัตนะสามสีคือสีขาวสีเขียวมรกตและสีแดงจึงเป็นชื่อเต็มว่ายอดรัตนรัดเกล้า9ชั้น ปัจจุบันวชิรปราสาทได้กลายมาเป็นอาคารพิพิธภัณฑ์เมื่อวันที่ 24 สิงหาคม พุทธศักราช 2516 โดยมีสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ สมเด็จพระสังฆราชปุณปุณณสิริ วัดพระเชตุพน เสด็จเป็นองค์ประธานในพิธี ภายในอาคารวชิรปราสาทได้เก็บสะสมรวบรวมทรัพยากรทางวัฒนธรรม อันได้แก่ ของเก่า ของโบราณ พระพุทธรูปสมัยสุวรรณภูมิ พระพุทธรูปโมราปางขอฝน สูง 22 นิ้ว พระพุทธรูปสมัยต่างๆ เทวรูปสำคัญสำคัญในสมัยสุวรรณภูมิ และพระบรมสารีริกธาตุ พระเขี้ยวแก้วหรือพระทันตธาตุ